สบายดีหมดทุกคน คลิปนี้มื้อนี้สิพามาหาหน่อไม้ อยู่ใกล้ๆ บ้าน นี่ป่าหน่อไม้ นี่หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อจุปุจิปิอยู่ หลายอยู่เด้ ป่าหน่อไม้ แน่ หน่อบักใหญ่พุ้นน่ะ สิเข้าไปข้างในนี่ สิเข้าไปได้บ่นี่ หน่อบักใหญ่ อยู่ในพุ้นคือสิมีหลาย โอ้ หน่อไม้ อยู่ในพุ้นก็มีแต่หน่อใหญ่ๆ แต่ว่าเข้าไปนี่ต้องได้ใส่ผ้าฟันเลยนี่ หน่อบักใหญ่ เห็นบ่ เห็นบ่ไว้เด้ เด้ อันนี้มันแคมทาง ป่าแคมทางใกล้บ้าน ทั้งใหญ่ทั้งยาว หน่อไม้นี่ก็ได้ อยู่ไหน ทางนี้มีบ่ ทางนี้บ่มี มีอยู่แต่ว่าอยู่ใน หน่อไม้ หน่อไม้ใหญ่ ป่าหน่อไม้ <laughs> สมว่าป่าหน่อไม้เนาะ มีแต่ป่า <laughs> หน่อจุปุจิปิอยู่ เอาหน่อไม้ก่อน เอาหน่อไม้กันเด้อ เอาหน่อไม้ไปแกงสู่กิน โอ้ย หน่อนี่คือสิแม่นมีคนมาเหยียบอันนี้เห็นบ่ คักว่ามีคนมาเหยียบ ขุดเอาหน่อไม้ก่อนเด้อ เอาหน่อไม้ไปแกงสู่กิน พ้อกันคลิปหน้า คลิปหน้านี่มันแกงหน่อไม้แซ่บๆ สดๆ บายทุกคน